ลูกค้าถามเข้ามาว่าซื้อรถมันมีแต่คำว่าขาดทุน ไม่เคยได้กำไรเลย ไม่เหมือนซื้อทอง ซื้อแล้วได้กำไรเอาได้กำไรเอา ซื้อเก็บแล้วนะปีอ่าปีนี้สามหมื่นปีหน้าสามหมื่นสองมันมีแต่ขึ้นราคามีแต่ได้กำไรนะแต่ว่าซื้อรถไก่เสมนี่มันมีแต่คำว่าขาดทุนเอามาขายที่ไหนก็ขาดทุนขาดทุนไม่ได้เป็นป้ายแดงมือสองเหมือนกันนะเพราะอะไรครับอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
เอาก็เพราะว่ารถไง
อืม
ไม่งั้นมันจะชื่อมันจะชื่อบอกเออชื่อบวกหรือไง
ชื่อบัว
เออ
มันกับสมซื่อมันเนาะ
ชื่อรถ
เออ
นะแต่ถ้าอยากได้แบบว่าซื้อรถแล้วได้กำไรอ่ะมีไหม
ครับ มีไหมพี่
ส่วนมากเราอย่าไปคิดเลยครับถ้าซื้อรถเอาไปใช้งานทุกวันมันก็ต้องมีแต่ขาดทุนอยู่แล้ว
แม่นครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้คันหนึ่งตอนซื้อมาซื้อมาสามแสนมีคนมาขอซื้อล้านห้ายังไม่ขายเลย
อ้าวทำไมอะพี่
อ้าวมันได้กำไรไง
โอ้ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
จริงเหรอพี่
อ่ามาดูมาดูมาดูนะเดี๋ยวโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวพามาดูรถคันหนึ่งพามาดูรถคันหนึ่งนี่นะตอนซื้อมานั้นสามแสน
ซื้อมาสามแสน
อ่าซื้อมาสามแสนปัจจุบันมีคนมาให้มีคนมาให้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
ล้านห้ายังไม่ขาย
คันเนี้ย
ใช่
ฟิกาโล
ฟิกาโล
โอ
อ่าดูเลยดูเลยรอบคันสีอะไรเสีย
้ สี blue พาเบอร์ blue pastel
อ่า
สีฟ้าพาสเทลอ่ะ
โอ้โหนะถ้าอยากซื้อได้กำไรนะมันต้องซื้อแบบนี้
ครับ ซื้อแบบนี้
อ่าซื้อแบบนี้
โอ้
โอ้โหเป็นรถคลาสสิก
โอ้โคตรสุด
รถคลาสสิกนะตอนซื้อนั่นสามแสน
ครับ
เออปัจจุบันล้านห้าก็ไม่ขาย
ล้านห้าก็ไม่ขายทำไมพี่
เออ อะไรนะ
ทำไมไม่ขาย
มันหาไม่มีมันหายากมันหายากมันเป็น
หาไม่มีโอ้
rare item ไปแล้ว
rare item ครับ
เออ rare item ไปแล้วนะของแท้
ของแท้มึงของแท้
เออ
กูของแท้ มึงต้องโดนสุดตีนกูแน่ๆโอ
เออเห็นไหมเหมือนเป็นรถประดับ้ บารมีไปแล้ว
ครับ
นะตอนเมื่อก่อนสมัยสิบห้าปีที่แล้ว
ครับผม
สามแสนบาท
สามแสน
รถคลาสสิกปัด
อุ้ยสิบห้าปีสามแสนก็เยอะนะ
เออสิบห้ายี่สิบสามสิบปีอ่ะยี่สิบอ่ะยี่สิบนะสามแสนตอนซื้อมาสามแสน
อ่า อ่า ครับ
ปัจจุบันมีคนให้มาล้านห้าตอนนี้กระโดดไปล้านเก้าแล้ว
โอ้โห
ก็ยังไม่ขายครับ
อ้าวทำไมไม่ขายพี่
ขายไปมันก็หาไม่มีในสภาพนี้
หาหาไม่มีโอ
เออหาไม่มี
้
นะก็เลยบอกพี่น้องว่าถ้าอยากซื้อรถได้กำไรไปซื้อรถพวกรถคลาสสิกแล้วก็เก็บเก็บซื้อเก็บแล้วพี่นะเก็บสิบยี่สิบปีสามสิบปี
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
เออก็ชื่ออยู่ก็บอกว่ารถแต่ส่วนมากมันก็ถามว่ามีคันไหนไหมที่ซื้อแล้วได้กำไรมันก็ต้องเป็นรถพวกประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เนาะ
เออรถพวกรถอะไรคลาสสิกรถพวก
แต่ต้องหาแบบ rare item
เออ rare item พวกที่มันไม่มีอยู่แล้วอะ
ครับ
เออแต่ว่าคนใช้รถทุกวันเนี่ยคือมึงขับไปทำงานหากินทุกวันมึงยังจะเอากำไรอีกเหรอมึงขายมึงจะเออ
เนียนเนี่ย
เราไปใช้งานเราขับทุกวันมันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้ว
เมียนครับไอ้
เออแต่ถ้าอยากอยากได้รถกำไรผุนเล่นรถสปอร์ตเล่นรถซูเปอร์คาร์รถซูเปอร์คาร์บางรุ่นก็ขาดทุนยี่สิบสามสิบล้าน
ขาดทุนขาดทุนเมียนครับไอ้
นะก็ต้องไปดูรุ่นที่แบบว่าเขาเลิกผลิตแล้ว
คน อ่ามันหายากอ่ะ
เออมีผลิตแค่ยี่สิบคันในไทยแล้วก็เลิกแล้วอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นแหละ
เออแล้วจะก็ต้องรอเหมือนเหมือนพระเครื่องเหมือนพระสมเด็จอ่ะ <laughs> ให้มันขึ้นราคาจะไปรอลุ้นอย่างนั้นไหมล่ะ
อ่า เออ
จะไปรอลุ้นไหม
ไม่รอแล้วผมไม่ได้มีทุนหนาขนาดนั้น
เออทำไมรอเลยไหม เออไม่ได้ค้นหาขนาดนั้นใช่ไหม
เมียนครับ
นะเพราะฉะนั้นซื้อรถซื้อลาอย่าไปหวังเลยว่ามันจะได้กำไร
ครับ
ซื้อมามันก็ขาดทุนทุกคันแหละครับ
เมียนครับ
แต่อยู่ที่การขาดทุนนั้นเราไปวิ่งทำมาหากินเราไปหาเงินหาทองเราหาพระมันพาเราไปหาเงินได้เป็นล้านแล้ว
ครับ
เราขายขาดทุนแสนหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรเพราะเราได้จากมันมาเป็นล้านแล้ว
เมียนครับ
เออแต่ถ้าอยากได้ซื้อรถแล้วได้กำไรอุดไปหาซื้อทองไปหาซื้อที่ดิน
ครับ
นะไปหาซื้ออะไรแนวทรัพย์สินอย่างอื่นรถมันก็บอกอยู่ว่าชื่อรถใช่ไหม
เมียนครับไอ้
อ่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ สิบคนเอาเอาคลิปนี้เอาหนึ่งล้านวิวเอาไปห้าสิบคนแล้วกัน
ล้าน ล้านวิวเลยป่ะ
<laughs> ล้านวิวล้านวิว
โอ้ถ้าไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงก็แจกเออ
อ๋อใจดีจัง
ห้าสิบคนแรกกดแชร์ไปนะรับเสื้อเอี้ยมคนละหนึ่งตัวนะครับนะเรียบเสื้อเอี้ยมคนละหนึ่งตัวไม่มีอะไรไม่ได้ขายรถคลิปนี้พามาดูรถอ่า rare item ของบิ๊กสักแก้วสักคันหนึ่งนะซื้อมาสามแสนปัจจุบันคนให้
ของไบค์ครับของไบค์
เออของไบ
ไบค์สักแก้ว
เออปัจจุบันเขามีคนให้รถล้านเก้าเขาไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขายครับนะอ้าว ห้าสิบคนแรกฝากแชร์ขึ้นผู้แชร์เอารับเสื้อคนละหนึ่งตัว inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาที่เบอร์นี้นะครับพิมพ์คำว่า
โคตร
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดก็ไอเสมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่น
โคตร โคตร
จ๋า